สวัสดีครับก็
สวัสดีค่ะ นี่ก็หาไฟค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
เทคนิควิมลพวกเรามาจากชกตสามหนึ่งสามค่ะ
วันนี้จะมาขอสามคำจากความรู้สึกที่ปรึกษาของเราค่ะ
ว่าว่าทุกคนนะคะรู้สึกยังไงกับที่ปรึกษา
ไปกันเลยครับ
สาม
แรงกว่านี้
จะจบครับ
อ่า hardcore ดีครับ
ใจเย็น
รู้เลย
สาม
ด่ายันจบ
สาม
ตูดแตกแล้ว
สาม
จบสักที เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ขอบคุณครับ มันทุกเม็ด
สาม
เจ็บโคตร ร่านปรองดอง
ดีด้วย
และต่อไปนี้ครับก็พบกับหัวหน้าห้องชกตสามหนึ่งสองนะครับเป็นรุ่นใหญ่ทีเดียวครับหนึ่งสอง
คิดถึงนะ คิดถึงนะ
ครับตอนนี้สมาชิกในห้องก็ครบทุกคนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่พิธีกรแล้วนะเอาเลยครับทีนี้ก็เหลือช่วงพิธีกรแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกขอครับหนึ่งสองสาม
รักนะครัช
พิธีกรของเราน่ารักทุกคนจริงๆเลยนะครับ
ก็ขอขอบคุณอาจารย์ทำร้านนะคะ ที่ทำให้พวกหนูจบค่ะ แล้วก็เจ็บสุดๆ
เจ็บตูดเจ็บมากๆเลยครับแบบเจ็บตูดแตกมากเลยครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้นะคะก็อยู่กับอาจารย์ที่ปรึกษาชกตสามหนึ่งสองแล้วก็ไปสอบถามกันว่าเขารู้สึกไงกับพวกเรานะคะ ไปกันเลย
ขอคำหน่อยนะครับอาจารย์
รักนะจ๊ะ
รักจริงๆเลยนะครับ
ไป